Alex Lacazette, Alex Lacazette.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ เฟซบุ๊ค กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ แอด อินโก แปดแปด โปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น โปรแกรมแข่งบอลพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด ประจำวันที่ ห้าถึงเจ็ด พฤศจิกายน หกสี่ โปรแกรมแข่งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สมรภูมิอันดับหนึ่งของโลก สัปดาห์ที่ สิบเอ็ด ประจำซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ที่จะฟาดแข่งกันตั้งแต่ค่ำคืนวันศุกร์ที่ ห้าถึงเจ็ด พฤศจิกายนนี้ วันที่ ห้า พฤศจิกายน หกสี่ เปิดโปรแกรมแข่งบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สมรภูมิอันดับหนึ่งของโลก สัปดาห์ที่ สิบเอ็ด ประจำซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง โดยสัปดาห์นี้มีคู่บิ๊กแมตช์นั่นคือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การนำทีมของโอเลกุน่าโซชา ผู้จัดการทีมชาวนอร์เวย์ จะเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ด ต้อนรับการมาเยือนคู่แข่งร่วมเมืองอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีเป๊ป กวาร์ดิโอลาเทรนเนอร์ชาวสเปนกุมบังเหียน ในช่วงค่ำวันเสาร์ที่ หก พฤศจิกายนนี้ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ส่วนทีมใหญ่ๆทีมอื่น สิงโตน้ำเงินครามเชลซี จะเฝ้ารังรับเดอะคาเรต เบอร์ลี่ ไก่เดทองท็อตแนมฮอสเปอร์ ของเทรนเนอร์คนใหม่อย่างอันโตนิโอคอนเต้ จะบุกไปเยือนทอฟฟี่สีน้ำเงิน เอเวอร์ตัน ปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดรังดวลแตนอาละวาด วัตฟอร์ด ปิดท้ายด้วยหงแดงลิเวอร์พูล บุกเยือนขุนค้อน เวสต์แฮมยูไนเต็ด ส่วนโปรแกรมทั้งหมดมีดังนี้ โปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง นัดที่ สิบเอ็ด วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ เซาแฮมป์ตันพบแอสตันวิลล่า เวลา สามนาฬิกา วันที่ หก พฤศจิกายน หกสี่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พบแมนเชสเตอร์ซิตี้ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที เชลซีพบเบอร์ลี่ ยี่สิบสองนาฬิกา คริสตัลพาเลซพบวูล์ฟแฮมป์ตัน ยี่สิบสองนาฬิกา เบรนท์ฟอร์ด พบนอริชซิตี้ ยี่สิบสองนาฬิกา ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน พบนิวคาสเซิลยูไนเต็ด เวลาเที่ยงคืน สามสิบ นาที วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ เอเวอร์ตัน พบท็อตแนมฮอสเปอร์ เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ลีดยูไนเต็ด พบเลสเตอร์ซิตี้ เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา อาร์เซนอล พบวัตฟอร์ด เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา เวสต์แฮมยูไนเต็ด พบลิเวอร์พูล เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาที ลอเรนสันทำนายผลพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้ครบ สิบ คู่ หนึ่งทีมใหญ่แพ้ มาร์คลอเรนสัน กูรูชื่อดัง ออกมาทำนายผลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์นี้ ครบ สิบ คู่ หนึ่งทีมใหญ่น้ำตาตก วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ มาร์คลอเรนสัน นักวิเคราะห์ฟุตบอลชื่อดังของ บี บี ซี ทำนายผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ประจำสัปดาห์นี้ครบทั้ง สิบ คู่ ทางนี้ลอเรนสันมองว่าจะมีทีมใหญ่แพ้หนึ่งทีม ก็คือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะแพ้เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้คาบ้านในวันเสาร์นี้ ส่วนเชลซี ลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลจะคว้าชัยชนะได้ทั้งหมด วันศุกร์ที่ ห้า พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ เซาแฮมป์ตันชนะแอสตันวิลล่า สองต่อศูนย์ วันเสาร์ที่ หก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่งต่อสอง เบรนท์ฟอร์ดชนะนอริช สองต่อศูนย์ เชลซีชนะเบอร์ลี่ สองต่อศูนย์ คริสตัลพาเลซชนะวูล์ฟแฮมป์ตัน สองต่อหนึ่ง ไบรตันชนะนิวคาสเซิล สองต่อศูนย์ วันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ อาร์เซนอลชนะวัตฟอร์ด สองต่อศูนย์ เอเวอร์ตันแพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์ หนึ่งต่อสอง ลีดยูไนเต็ดแพ้เลสเตอร์ซิตี้ หนึ่งต่อสอง เวสต์แฮมแพ้ลิเวอร์พูล หนึ่งต่อสอง เอมิล สมิธโรจากแข้งส่วนเกินสู่นักเตะตัวหลักที่ขาดไม่ได้ ดาวรุ่งที่ถูกคาดหมายว่าจะขึ้นสู่ชุดใหญ่อาร์เซนอลในอีกไม่กี่ปี เจออาการบาดเจ็บรบกวน จนส่งผลต่อฟอร์มการเล่น ถูกจับนั่งสำรองไม่มีโอกาสลงสนาม จนสุดท้ายถูกปล่อยยืมตัว เขาถูกส่งไปเล่นแบบยืมตัวถึงสองสโมสร ได้รับโอกาสอีกครั้งที่อาร์เซนอลตอนที่มิเกลอาร์เตต้ากำลังวิกฤต แม้จะถนัดเล่นริมเส้น แต่กลางรุกคือตำแหน่งที่ทำให้ทุกสายตากลับมามองว่า เขาคือยอดดาวรุ่งที่น่าจับตามองอีกครั้ง ตอนนี้เขาก้าวข้ามจากคำว่าดาวรุ่งของอาร์เซนอลสู่การเป็นตัวหลักของทีมชุดใหญ่เต็มตัวแล้ว นี่คือนักเตะที่แฟนบอลอาร์เซนอลอยากเห็นลงสนามทุกเกม แม้จะยังไม่ติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ แต่นี่คือแข้งที่ถูกคาดหมายว่าจะไปได้สวยกับทัพสิงโตคำรามแน่นอน เบอร์สิบของอาร์เซนอลคือหมายเลขเสื้อปัจจุบัน เจ้าตัวพูดชัด พร้อมอยู่กับอาร์เซนอลจนเลิกเล่น ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับแอดอินโกแปดแปดโปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย ได้ใจแฟนปืน โทมิยาสึเผย ปัดสเปอร์เพื่อซบอาร์เซนอล ทาเคฮิโร่โทมิยาสึปราการหลังเลือดสมุไรของอาร์เซนอลคอนเฟิร์ม ตนได้ปัดโอกาสที่จะเซ็นสัญญากับท็อตแนมฮอสเปอร์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา พร้อมแจงแทบไม่ต้องเสียเวลาคิดเลย ตอนได้รับการทาบทามจากไอ้ปืนใหญ่ ทาเคฮิโร่โทมิยาสึกองหลังจอมแกร่งชาวญี่ปุ่นของอาร์เซนอลยืนยันว่า ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ตนได้ปฏิเสธโอกาสที่จะย้ายไปท็อตแนมฮอสเปอร์ ก่อนตัดสินใจเลือกซบไอ้ปืนใหญ่แทน เดิมทีสเปอร์ถูกมองว่าเป็นทีมเต็งที่จะได้ตัวโทมิยาสึตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคม ก่อนที่พวกเขาจะหันไปดึงเอเมอร์สัน ฟูลแบ็กชาวบราซิเลียนมาจากบาร์เซโลนาในช่วงวันปิดตลาดช่วงซัมเมอร์แทน ขณะที่ปราการหลังทีมชาติญี่ปุ่นวัย ยี่สิบสอง ปี ได้ย้ายจากโบโลญญามาค้าแข้งในกรุงลอนดอนเช่นกัน แต่เป็นฝั่งคู่ปรับเบอร์หนึ่งอย่างไอ้ปืนใหญ่ และทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจทันที จนกลายเป็นตัวหลักของอาร์เซนอลภายใต้การนำทัพของกุนซือมิเกลอาร์เตต้า ตอนแรกผมคิดว่าผมคงไม่ได้ย้ายมาอาร์เซนอลด้วยซ้ำ ตอนนั้นผมคิดว่าผมคงได้ไปสเปอร์ ในวัน deadline ผมได้ปฏิเสธพวกเขา และอาร์เซนอลก็สอบถามเข้ามา ซึ่งผมก็ตอบตกลงทันที โทมิยาสึกล่าวกับดาโซนเจแปน ทางนี้โทมิยาสึเล่นเต็มเกม เก้าสิบ นาที ตลอดเกมในพรีเมียร์ลีก หก นัดหลังสุด และยังไม่พบกับความปราชัยเลย นับตั้งแต่ย้ายมาสวมยูนิฟอร์มไอ้ปืนใหญ่ แซมบี้เด็กใหม่ปืน ตั้งตาโดนรับน้องเยือนหงและผี อัลเบิร์ตแซมบี้โลคองก้า กองกลางหน้าใหม่ของอาร์เซนอล ประกาศความห้าวว่าชอบเล่นเกมเยือนในรังของคู่อริ เพราะบรรยากาศเร้าใจดี โดยปักหมุดตอนขึ้นมาฟันลิเวอร์พูลอย่างแอนฟิลด์และสู้แมนยูไนเต็ดถึงโอลด์แทฟฟอร์ด เป็นโปรแกรมห้ามพลาด แซมบี้โดนปืนใหญ่ซื้อจากอันเดอร์เลชในเบลเยียม ซึ่งที่นั่นเขาก็ก้าวเป็นกัปตันแล้ว ดังนั้นวุฒิภาวะบวกจิตใจที่แข็งแกร่งพอรับมือแรงกดดันมีสูง ดังนั้นจึงอยากสัมผัสประสบการณ์เยือนสองสนาม ที่ว่าบรรยากาศดีสุดของลูกหนังเมืองผู้ดี ว่าเข้มขลังสมคำล่ำลือหรือไม่ ส่วนตัวผมอยากไปเตะเยือนลิเวอร์พูลและแมนยูไนเต็ด พวกเขามีสนามใหญ่ฐานแฟนบอลมากมาย และมีกองเชียร์ทั่วทุกมุมโลกคอยติดตามผลงาน การเปิดปากกับอาร์เซนอลแมกกาซีน เวลานี้ผมดูการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษมากขึ้น เพราะอยากรู้จักคู่ต่อสู้เราเพิ่ม ที่ผ่านมารู้จักบอลเบลเยียมดีอยู่แล้ว เพราะดูอยู่ตลอดเวลา แต่กับพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยากศึกษาให้ดีขึ้นกว่านี้ บอกตามความสัตย์แม้เวลาว่างผมก็ชอบดูฟุตบอล เพราะไม่ได้สนใจกีฬาประเภทอื่น มีแวบๆดูบาสบ้าง แต่ไม่ได้ลึกซึ้ง ชีวิตมีแค่เกมลูกหัวลูกหนัง นี่คือลีกใหม่สำหรับผม ทุกอย่างใหม่หมด ดังนั้นก็ต้องดูให้เยอะๆ ศึกษากันไป อาร์เซนอลขึ้นไปเยือนลิเวอร์พูล ยี่สิบ พฤศจิกายน และเยือนแมนยูไนเต็ด สอง ธันวาคมตามลำดับ ปืนร่วมวงทีมใหญ่แย่งอาเซนซิโอตลาดมกราคม สโมสรอาร์เซนอลจัดเตรียมข้อเสนอขอซื้อมาโกอาเซนซิโอกองหน้าเรอัลมาดริดเอาไว้แล้ว และพร้อมยื่นทันทีที่ตลาดซื้อขายเดือนมกราคมเปิดทำการ เดอะซันสื่ออังกฤษ รายงานว่ามิเกลอาร์เตต้าเฮดโค้ชอาร์เซนอล ปรารถนาที่จะเพิ่มอาวุธในแดนหน้าช่วงกลางซีซั่นนี้ และอาเซนซิโอก็เป็นเป้าหมายที่น่าสนใจ หลังปรากฏข่าวว่านักเตะอยากอำลาเรอัลมาดริด อาร์เซนอลกลายเป็นหนึ่งในห้าทีมใหญ่ที่พร้อมแย่งตัวอาเซนซิโอในเดือนมกราคมนี้ ร่วมกับลิเวอร์พูล โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ยูเวนตุส และเอซีมิลาน โดยเดอะกันเนอร์วางข้อเสนอรออยู่บนโต๊ะเรียบร้อยแล้ว ก่อนหน้านี้เอลนาซิอองนาวสื่อสเปน รายงานว่าอาเซนซิโอต้องการอำลาเรอัลมาดริดหลังจากถูกคาร์โลอันเชลติ มองว่าไม่ใช่ตัวหลักในแนวรุกของทีมซีซั่นนี้ โดยมีการคาดการณ์ว่าอดีตดาวรุ่งมายอร์กาจะพูดคุยกับประธานสโมสรฟลอเรนติโนเปเรสเรื่องอนาคต และขอย้ายทีมในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ แม้เรอัลมาดริดไม่มีความต้องการที่จะปล่อยตัวอาเซนซิโอ แต่ด้วยปัจจัยต่างๆ อาจบีบให้ต้องยอมขายนักเตะในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ หากได้ค่าตัวที่เหมาะสมก็จะเป็นทางออกที่ดีสำหรับทุกฝ่าย ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ แอด อินโก แปดแปด โปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย